ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะไปทำบ้านให้ NPC นะฮะ มันก็คล้ายๆกับปลูกปะการังนะครับ แต่นี้คือทำเป็นฟาร์มนะฮะ บูชาตัวเองเหรอ โอเคนะ ซึ่งหมู่บ้าน NPC ไม่ใช่หมู่บ้าน ฟาร์ม NPC เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือประตูนะฮะซะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นประตูนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำประตูนะ เดี๋ยวเราทำโครงบ้านไว้ก่อน ซึ่งโครงบ้านเนี่ย NPC มันก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับชีวิตนะฮะ ก็สร้างด้วย cobblestone ไปก็ได้นะฮะ คือสร้างด้วยไม้สร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผลมันก็ออกมาพอๆกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างด้วย cobblestone ไปนะฮะ ตามนั้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะฮะ
ไม่
ซึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะทำสักประมาณกี่ห้องเนี่ย 1 2 4 ห้องแถวนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูคลิป ตั้งแต่2 เอาชีวิตรอด2ครั้งที่แล้วมั้ง 2 ครั้งที่แล้วคือ2 map ที่แล้วนะฮะ ได้ทำฟาร์ม NPC ในรูปแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็โอเค ออยขุดเลย
เกอฮะ
ฮะ
เกอฮะ
ฮะ
รับนะ
เอ้ย รับไม่ทัน
รับนะ
รับนาทำเป็น NPC
ยิ้ว ไหน
เอา ออยรับ
ฮะอะไรรับอะไรเอ้ยมันออกมาแล้ว
เอาขุดเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงสุดนู้นเลย ขุดเลย
ดินใช่ไหมฮะ
ขุดหญ้า
บล็อก ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ อุ้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ไปเรื่อยๆเลย นะที่ถามว่าทำฟาร์ม NPC ทำไม คือ1สามารถเอาไว้แลกของได้ คือบางครั้ง คือแบบบางครั้งอ่ะเราก็แลกแบบง่ายๆอ่ะ เช่นแบบ แลกหนังสือเป็น emerald อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ก็น่ะของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยหนังวัวก็ฆ่าเอาตรงนั้นใช่ป่ะ แล้วก็มี
ตรงนี้มันเนี่ย
ใช่ ถึงตรงนั้นแหละ แล้วก็ทำแบบเนี้ยไป4ห้องแถวเลย ออยขุดเป็นบรรทัดบรรทัดไปดิ ทำไมออยต้อง <laughs> ไม่เป็นไร NPC เนี่ยก็คือแบบเอาไว้แลกไงใช่ป่ะล่ะ เราแลกเป็นหน่วยเงินก็คือแบบเอาพวกหนังสืออะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แบบมีพวก เนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ แล้วเราก็แบบเอาไปแลกแบบเป็น Diamond Pickaxe ก็ได้อะไรประมาณนี้ หรือให้ NPC Enchant ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่สำคัญนะ จุดประสงค์หลักของเราในการทำฟาร์ม NPC นะก็คือทำฟาร์ม Iron Golem นั่นเอง คือพูดง่ายๆคือเอาไว้ปั๊มเหล็กนั่นเองนะฮะ คือเราก็จะได้มีเหล็กใช้นะครับแบบไม่จำกัด ซึ่งเหล็กเนี่ยก็แบบเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นอยู่ คือแบบมันเหล็กมันทำได้หลายอย่างอ่ะ ตั้งแต่ชุดเกราะแล้วใช่ป่ะล่ะ ตั้งแต่ชุดเกราะ hopper ประมาณเนี้ย hopper นี่แบบ ใช้งบเหล็กเยอะมากนะฮะ
อันนี้ก็เหล็กฮะ อันนี้ก็เหล็กฮะเกอร์
อะไร ใช่
หยิบไม่ใช้นานแล้ว
เอาขุดไป
ตรงนี้ป่ะฮะ
ใช่แล้วก็เนี่ยไปเรื่อยๆ
เก็บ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 
นะครับแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆอันที่2ตอนนี้ถึงอันที่2แล้วนะครับแต่ก็คือคาดว่าพอเราทำพื้นเสร็จเนี่ยเดี๋ยว NPC มันก็จะออกลูกอีกหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> ออกลูก <laughs> NPC นั่นคนต้องใช้อะไรเนี่ยช่างมันเถอะนะฮะเราก็จะมีลูก NPC เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับคาดว่านะ เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ น่าจะปิ๊งปิ๊งกันเว้ย
What
ซอมบี้ <laughs> มันพยายามจะเข้ามาทำลาย NPC อ่ะ
ไหนอะอยู่ไหน
แบบอยู่ตรงข้างๆบ้าน NPC มันอยู่ข้างนอกรั้วไม่เป็นไรหรอกอยู่ข้างนอกรั้ว
ผ่านแล้ว พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วมาเข้ามาเข้ามาเบเบ้
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ NPC ออกลูกเร็วขึ้นขังมันไว้ในนี้แหละไม่ต้องออกมา <laughs> อยู่ด้วยกัน
ไออยู่ด้วยกันสบตาบ่อยๆ
นะฮะชายรักชาย
อ๋อ
ไอ้ก็ NPC ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นเพศชายออกลูกได้ด้วย
เฟียวเฟียวเฟียว
เฟี้ยวฟ้าว
อุ๊ยกระดุ้ง
มีทั้งหมด3เลน4เลนนะฮะนี่เลนที่3แล้ว โอเคคราวนี้พอทางของเราเสร็จเรียบร้อยเอ้ย พื้น ห้องแถวของเราเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวมาเล็งแป๊บ
เมื่อกี้มันยืนมองหน้ากันด้วย
มองว่าอ๋อ
เมื่อกี้มองหน้ากันอยู่ มองหน้าเกินแล้ว
แซ่ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำประตูยังไงดีเดี๋ยว ประตูที่1ประตูที่2ประตูที่3ประตูที่4ประตูที่5ประตูที่6 6แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆสลับกันอย่างนี้แล้วก็เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีบล็อกดิน ไม่ต้องวาง เนี่ยเดี๋ยว วางงี้ไปก่อนวางเป็นโครงสร้างอย่างนี้ไปก่อน ฮะวางเป็นโครงสร้างอย่างนี้ไปก่อนกึบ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  ตึบตึบตึบ
อ้าว
แล้วตรงฮะตามนั้น แล้วก็สลับกันไป ชีวิต NPC นี่มันเหมือนน่าเบื่อนะ
วิ่งทั้งวัน
ฮึ่ฮึ
คนมันอาจจะวิ่ง
ฮึ แล้วก็ข้างบนสุด
<laughs> หายใจว่างั้นเถิด
ใช่แล้วก็ชั้นบนสุดวางหลังคานะ ถ้ามัน จำนวนมันไม่สวยตัดออกไปเลย ตัด ออกสักนิดนึง
ก็พอดีไม่ใช่เหรอ
พอดีหรือว่าเราเมาแป๊บหนึ่ง ไม่พอดี
ห้องไงวะ เป็นห้องแถวแบบห้องเดียวเลยเหรอ
ใช่เป็นห้องเดียวแต่มีหลายประตูอะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เจาะ เจาะ แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ เอาสุดปลายทางทำประตูคู่แล้วกันนะสวยๆ จำนวนมันไม่ได้ แค่นี้แหละออยจัดเลยแล้วก็ข้างบนทำหลังคา
ตายยังไงอะ
ระดับเนี่ย ต่อไป
ได้เลย
ใช่ thank you กระท่อม NPC เนี่ย2ชั้นก็ได้นะหรือจะทำชั้นเดียวก็ได้แต่คือในที่นี้ทำชั้นเดียวนะเพราะว่าเราไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยเราแบบ คือแบบทำฟาร์ม NPC ตรงเนี้ยเพื่อจะได้จับ NPC เนี่ยไปยัดลงใน Iron Golem Farm นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องการ NPC อะไรที่เยอะมากจนเกินไปนะเพราะว่าถ้า NPC เยอะเกินเนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่ฆ่าอีกซึ่งเสียเวลาและเกิดเราไล่ฆ่า NPC เนี่ย Iron Golem ก็จะมาฆ่าเลยเช่นกันนะเพราะฉะนั้น พอดีพอดีไม่ต้องเยอะจนเกินไป ซึ่งหลักสูตรฝรั่งของแต่ละบางคนก็แบบต้องวางประตูข้างบนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันถามจำเป็นไหมมันก็ไม่ต้องจำมันก็ไม่จำเป็นหรอกนะเพราะว่า ถ้าจะวางประตูโอ้โหฝนตกอีกแล้วถ้าจะวางประตูหมดข้างบนนี่ก็โอ้โหเปลืองงบตายเลยนะซึ่งทำแบบเนี้ยมันก็ได้ผลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปตามทฤษฎีฝรั่งอะไรมากนะอันนั้นมันเขาเรียกทฤษฎี game mode
ต้องตามทฤษฎีมังคุดฮะ
เกะ เออ ขำ
<laughs>
เราก็ทำเราก็สร้างกระท่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทั้ง4กระท่อมเลย สภาพตอนนี้ <laughs> มันเหมือนแบบ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะฮะกระท่อมบางสิ่งบางอย่างนะยังหาสัญชาติไม่ ยังหาสัญชาติไม่ได้นะเราต้องวางประตูก่อนนะฮะแล้วทุกอย่างมันจะดูดีขึ้นเยอะเยอะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้วางประตูมันก็เลยแบบคล้ายๆกรีกโรมันอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เหมือนสนามประลองยุทธเนี่ยไม่รู้ ครับตอนนี้ก็เกือบเสร็จละ โอ้ย เดี๋ยวพอวาง cobblestone เสร็จเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็วางประตูกรึบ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  โอเคครับคราวนี้หลังจากที่เราสร้าง ไอเนี่ยของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมปักท่อบนหลังคาด้วยขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจนะฮะประตูของเรานั่นเองขอนับแปลว่าเราต้องใช้ประตูหมดกี่บาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19คูณ2
38
38บวกอีก4
42
42 42คูณ4 168 บาน <laughs> เราจะเดี๋ยวบางคนอาจจะงงนะครับตอนแรกคือแบบบางคนไงคือแบบขี้เกียจคูณเลขก็แบบ ก็นั่งนับนะอันนี้คือทำแบบนี้นะครับคือนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ตัวนี้มี19บานถั่วต้มไหมฮะด้านนี้มี19ด้านฝั่งตรงข้ามก็ต้องมี19ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอา19คูณ2ก็จะได้38แล้วก็มาบวกตรงนี้อีก2ตรงนู้นอีก2ใช่ไหมก็คือบวก4ใช่ไหมฮะก็38บวกกับอีก4ใช่ป่ะฮะเราก็จะได้42พอได้42ก็คือนั่นหมายความว่าเป็นจำนวนต่อหลังใช่ไหมหลังคาเรือนี้ใช่ป่ะเรามีทั้งหมด4กระท่อมใช่ไหมฮะก็คูณ4เข้าไปจบ ได้168บานไปออย มาคลังไม้กัน
ไปไหน ไป
คลังไม้ของเราโอ้ต้องเดินอ้อมอ่ะ เอ้ยไม่ต้องเดินไม่ต้องอ้อมดิ นู่นมานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ คลังไม้ถามว่าไม้จากไหนไม้จากการถางป่าอีตรงเนี้ยแหละ เฮ้ย
อุ้ย
<laughs>
มันเกี่ยว
ออยเราจำได้นะเรารู้สึกว่ามีรู
จ้า
creeper แถวๆเนี้ยออยทำเอาไว้ใช่ไหม เนี่ยรู
มั่นใจ
creeper ออยใช่ไหม
เจอสองตัวเออ
เฮ้ย
โอ้ย
อันเนี้ยเราทำ
กิน เหลือกินหลอดฮะ เจอฮะ Enderman ด้วยฮะ creeper จ๋าไม่เอานะเจ๊จริงๆอ้าว
ไม่ <laughs> ออยก็ทำอะไรกับมันสักอย่างเด็
ตรงไกลไม่สู้ไกลสู้เลยอ้าย โอ้เชื่อ
เออ มาต่อโอ้สเกล โอ้โห อึ๊บอุ้ย ออย อ่าฮะอ่ะมาต่อปักท่อแถวนี้หน่อยออยไม่ไว้ใจ
ครับ
เอ้ย อยู่นะโอเค
เอ๊ะเกิดไหนล่ะ
มา
อ๋อ
ไม่ไว้ใจจริงๆเนี่ยกระท่อมไม้เราอยู่ตรงเนี้ย เก็บของส่วนไม่จำส่วนเกินแป๊บเนี่ยเดี๋ยวเอาออยเอาไม้กระท่อมหลังล่างก่อน เอาไปเลย
copper ไหนดี copper
ไว้ในลังซ้ายก่อนก็ได้ เอาไม้ไปเยอะๆเลย เพราะไม่รู้ว่าต้อง
ก็ทำงานกดมาเลย
วิธีการเอาไม้อดออกหมดเลยนะท่านผู้ชมมาเรียนรู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับอันดับแรกนะฮะ กดไอเทมอะไรก็ได้อยู่ในตัวเรานะครับเห็นว่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะกดสมมติตอนนี้เลือกไม้ใช่ป่ะฮะแล้วก็ เราจะเอาไม้ส่งไปให้หมดใช่ป่ะเราก็เลือกไม้ ให้มันอยู่บนเมาส์เราอะที่แบบไอเทมมันตามเมาส์เราใช่ป่ะฮะแล้วเราก็ จะย้ายจากตรงไหนไป จากต้นทางไปสู่ปลายทางอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ double click กดปุ่ม shift ค้างนะแล้ว double click item ที่เหมือนกันอะที่ต้นทาง มันก็จะบึ๊บไปหมดเลย ถ้าเกิดจากเอาปลายทางกลับมานะครับแล้วก็กด shift แล้ว double click ที่ปลายทางกึบๆมันก็จะมาหมดเลยออยเข้าใจไหมไม่
ไม่เห็นไปเลย กด shift ใช่ไหมกด shift ก่อนเดี๋ยวมันคลิก
ใช่
ไม่ไป
ตอนนี้เมาส์ออยมี item ตามอยู่ป่ะ
มี
ไอเทมอะไรตามอยู่อะ
ตามไหนอะตามไหนวะ
เวลาออยจะย้าย item จากช่องหนึ่งไปอีกช่องหนึ่งออยต้องคลิกซ้ายที่ item ใช่ไหม
ใช่
แล้ว item ก็จะตามเมาส์ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้ item ตามเมาส์ออยยัง
ตามแล้ว
ตามแล้วใช่ป่ะ กดปุ่ม shift ใช่ป่ะแล้ว double click ที่ item ตรงที่ต้นทางอ่ะ กองไม้อ่ะข้างบนอ่ะ
อ่าอ๋อ
กดปุ่ม shift double click โอเคเคลียร์ไป เดินกลับทางเดิมเนี่ยแหละ ฮัลโหล
เดี๋ยวให้เขารู้ใหม่
เราก็มาเร็วเลย
เอ้ยหมู
เฮ้ยหมูออก ปล่อยมันปล่อยมัน ทำอะไรจะดันหมูเข้าป่ะ รู creeper นั้นปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน
สองรูฮะ
รูคู่กันเลย รูคู่กันเลยรูหนึ่งออยทำรูหนึ่งเราทำเนี่ยเราอุตส่าห์เขียนป้ายถามเนี่ยว่าเนี่ยมันคือ
นั่นคือลึกกเปอร์ของนายใช่ไหม
แล้วออยก็เดี๋ยวออยปากถามข้างๆแล้วกัน
สรุปอยู่ข้างๆกันเลยฮะ
<laughs> นี่รูของแท็กใช่ไหม รูของเกอร์ใช่เปล่า
ได้เดี๋ยวมาปัก
โอเคตรงนี้ทำ crafting table ตรงปรับให้เป็น wooden plank นะครับแล้วก็ แป๊บนึงไม้มันเยอะเกิน กึบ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 โอเคเข้าสู่กระบวนการทำประตู ลับลับลับ เดี๋ยวทำประตูแล้วออยไปแปะฮะ อ๋อวางผิด ตกใจเลยครับไม่ได้ ออยโยนไม้เข้าตัวเราแล้วกันแล้วออยเก็บประตูไป งั้นมันจะเยอะเกิน
อุ้ย
อะไร
<laughs> เห็นเขียวๆนก creeper หลอนแล้ว
โอ้ย เรายิ่งกลัวอยู่ มันคืออะไรหญ้า
ใช่มันคือหญ้ามันคือหญ้าหอยฝั่ง
<laughs>
มันตื่นลุกเลย
เริ่มเป็นโรคระแวงสีเขียวกันแล้วตอนนี้ เกลียดสีเขียวใช่ไหม
ใช่
ระแวงกันแล้วตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ งับงับ
เสร็จแล้วหลังนึง
โอเคไม้ก็เดี๋ยวต่างคนต่างทำไปเลยแล้วกัน เนี่ยเอาไม้ในคลังเนี่ยเอาไม้สีดำก่อนนะเพราะไม้สีดำมันสวยน้อย เดี๋ยว
ตู้อยู่ไหนหมดอะเกอร์
ฮะอยู่ตรง crafting table นี่ไง
ว่าแต่เกอร์นับไปไหนทำกี่บาน
ไม่ได้นับ
อ้าวชิป <laughs> เดี๋ยวประตูรถบ้านหรอก
<laughs> เออนะ เดี๋ยวแปะก่อน หลังแรกเสร็จไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปแปะหลังสุดท้าย อู้รักกันแล้วเหรอเอ้ยอู้ ออกแล้ว
รักกันแล้ว
โอ้ เห็นไหมบอกแล้วสร้างเสร็จปุ๊บออกลูก
โอ้
NPC พอดี
นะฮะ
นะฮะ
ชายได้ชายเป็นยอดชายนะฮะ
<laughs> แล้วก็ได้ลูกออกมาเป็นผู้ชายด้วย <laughs> ออยเราจะปล่อยให้
รู้สึกขนลุกแปลก
NPC มันออกจากห้องเล็กๆยังอ่ะคือตอนแรกนะท่านผู้ชมนะครับ เราต้องจับมันอยู่ในห้องเล็กๆก่อนเพราะว่าถ้ามันอยู่ห้องใหญ่เนี่ยมันก็จะเพี้ยนพ่านใช่ไหมครับโอกาสที่มันจะเจอกันเนี่ยก็ยากนะเพราะฉะนั้นเราต้องจับให้มันอยู่ห้องเล็กๆกันก่อนนะฮะแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันนะครับแต่ตอนนี้คือ เริ่มออกลูกแล้วก็ถือว่าเป็นอันโอเคใช่ป่ะล่ะ งั้นเราก็ปลดปล่อยมันไปเถอะนะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาสนใจในภายหลังเดี๋ยวพอมาอีกทีปุ๊บเดี๋ยวห้องทะลัก
ๆ <laughs>
โอเค ฮะ เนี่ยเราก็จับมันอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วเดี๋ยวเรา ขยายประตูเลยแล้วกันปึ๊บ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ เหลือแต่ลูกมันพ่อไปไหนแล้วล่ะ
อ้าวทิ้งลูกเอาเกอออกไปปุ๊บมาเข้าบ้านมา
<laughs> อ่ะหายไปไหนละ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวไปมาพ่อมันอาจจะเอา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ก็
และใครเป็นพ่อดีอ่ะ
ไม่รู้ใครเป็นพ่อใครเป็นลูกไม่รู้หรือชายได้ชายเป็นยอดชายแล้วตอนนี้ได้ลูกมาเป็นชายแล้วก็ ตึ๊บๆนะฮะเราจะไม่พูดต่อนะฮะกรุณาคิดเอาเองนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคฮะจบเป็นที่เรียบร้อยครับฟาร์ม NPC นะครับสิ่งที่เราต้องรอต่อไปก็คือรอ NPC มันขยายพันธุ์นะฮะ โอเคจบเป็น
เราเอาโล่หลานฮะ
แล้วก็รอโดลูกหลานนะครับจับไปเดี๋ยวจะทำเครื่องปั๊มIron Golem แถวๆนั้นแหละนะฮะ มันจะอยู่แถวๆนั้นแหละนะครับโอเคฮะจบเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามชมครับวิธีการทำฟาร์ม NPC นะครับครับ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรวะ
<laughs>
<laughs> เอาไว้ที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยลูกไฟพึบเลย
มีทั้งโห่ทั้งอะไรเว้ย
อะไรเนี่ยปากกาโฮ
โอ้ย เอ๊